สวัสดีค่ะ เจอกับแอน Center Frank กันอีกแล้ว วันนี้นะแอนมาเอาใจนะคนสายชาเขียว วันนี้นะแอนก็จะมี 2 เมนูเด็ดที่อยากจะมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆเลย รับรองว่าเป็นเมนูที่แสนอร่อย แล้วก็เป็นเมนูที่ยอดนิยมนะตลอดกาลของใครหลายๆ คนเลย ซึ่ง 2 เมนูนี้นั่นก็คือ ชาเขียวเลมอนนะกับชาเขียวนม หลายคนก็อยากได้สูตร แล้วก็สัดส่วนความอร่อยใช่ไหมล่ะ ถ้าสมมติอยากรู้แล้ว นั้นเราไปเริ่มต้นทำกันเลยดีกว่า นั้นเรามาเริ่มเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมกันเลยดีกว่านะคะแน่นอนเลยวันนี้เราทำสายชาเขียว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเลือกวัตถุดิบที่เป็นใบชาเขียวนะแอนจะใช้นะคะเป็นชาเขียวตัวนี้ ซึ่งข้อดีนะของใบชาเขียวตัวนี้เนี่ยจะมีความหอมหอมมากๆเลย พอเราได้วัตถุดิบใบชาเขียวเรียบร้อยแล้วนะ จากนั้นเราก็มาทำการหมักชาเขียวแล้วก็ต้มชาเขียว ซึ่งน้ำชาเขียวที่ออกมาก็จะมีสีสันเขียวเข้มๆแบบนี้เลย จากนั้นเราก็เตรียมถ้วยตวงสองถ้วยแบบนี้เลยแอนจะขอเริ่มจากชาเขียวเลมอนหรือว่าชาเขียวมะนาวกัน ซึ่งปริมาณน้ำชาเขียวที่เราต้องการก็คือ 2 ออนซ์ ต่อมาตามด้วยน้ำเปล่านะคะปริมาณ 2 ออนซ์ ส่วนแก้วต่อมาเป็นชาเขียวนม เราจะใช้นะปริมาณน้ำชาเขียวแบบเข้มข้นจำนวน 4 ออนซ์เลย อันนี้คือปริมาณน้ำชาเขียวที่เราต้องการสำหรับเมนูชาเขียวนมนั้นเรามาต่อด้วยการใส่ส่วนผสมที่เราต้องการเลยสำหรับแก้วแรกละกันที่จะเป็นชาเลมอนนะ พอเราได้น้ำชาแล้วนะ ต่อมาเราก็ตามด้วยผงเลมอน ปริมาณที่เราใช้ก็คือ 1 ช้อนเต็มแบบนี้ ต่อมาก็คือน้ำเชื่อม ปริมาณที่เราใช้ก็คือ 1 ถ้วยตวงนะหรือว่า 60 ml นะเทลงไปเลย จากนั้นเราก็คนให้เข้ากัน แค่นี้เราก็ได้แล้วชาเขียวเลมอน เห็นไหมคะว่าสีสันน่าดื่มมากๆเลยนะ จะเป็นสีเขียวอ่อนแบบละมุนละมุนแบบนี้เลยนะสำหรับชาเขียวเลมอนของเรา เดี๋ยวเรามาทำแก้วที่ 2 กันเลยสำหรับชาเขียวนม เราเตรียมชาเขียวเอาไว้เรียบร้อยแล้ว ปริมาณย้ำอีกทีนะก็คือ 4 ออนซ์นะจากนั้นส่วนผสมต่อมา ก็คือนมข้นหวานให้กับเมนูนี้ แล้วก็เทลงไปเลย จากนั้นก็คนให้เข้ากันนะคะ เท่านี้เราก็ได้แล้วชาเขียวนมนะคะ สีสันว้าว เขียวเขียวนมนมแบบนี้เลยนะสีก็น่าดื่มแล้วอยากดื่มแล้วสิ จากนั้นเรามาทำการเทลงแก้ว เดี๋ยวเราไปเติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วก่อนดีกว่าค่ะ ต่อมานะเราก็เทน้ำชาเขียวเลมอนลงแก้วกันเลย โอ้ว้าวพอดีเลย ส่วนแก้วที่2ชาเขียวนม โอ้โห แค่สีสันก็น่าดื่มแล้วใช่ไหมล่ะสำหรับชาเขียวรสเลมอนนะแล้วก็นะคะชาเขียวนมว้าวเห็นไหมคะสวยงามมากๆเลยแค่สีก็กินขาดแล้วพอเราทำเสร็จแล้วเราก็ต้องมาทำการชิมนะว่ารสชาติของเราอร่อยขนาดไหนใช้หลอดสีเขียวนะเพื่อเข้าคอนเซปต์เลยเนาะของความเป็นชาเขียวเดี๋ยวแอนมาดื่มนะแก้วแรกกันก่อนสำหรับชาเขียวเลมอนนะ ว้าวอร่อยมากๆเลยนะคะสำหรับเมนูชาเขียวเลมอนนะคะด้วยความหอมของใบชาแล้วก็ความเปรี้ยวของเลมอนค่ะทำให้แก้วนี้นะได้รสชาติที่กลมกล่อมมากๆเลยสาวๆคนไหนที่ชื่นชอบดื่มนะเมนูแบบว่าเปรี้ยวๆหอมๆแนะนำเลยนะสำหรับชาเขียวเลมอนรับรองถูกใจกันแน่เลยเดี๋ยวแอนมาชิมแก้วที่2กันบ้างดีกว่านะสำหรับแก้วที่2นะก็คือจะเป็นชาเขียวนมนะเดี๋ยวมาดูซิว่าความหอมแล้วก็อร่อยลงตัวกันขนาดไหนเนาะ ว้าว ด้วยความหอมนะของใบชาว้าวบอกได้เลยว่าเมนูนี้นะก็เป็นเมนูที่มีความหอมแล้วก็อร่อยไม่แพ้กันเลยใครนะคะที่สายชาเขียวนะแนะนำเลยสำหรับ2เมนูนี้แล้ววันนี้แอนก็ได้มาแบ่งปันแล้วสำหรับ2สูตรนี้นะชาเขียวเลมอนแล้วก็ชาเขียวนมบอกได้เลยว่าเป็นเครื่องดื่มที่แสนอร่อยมากๆเลยนะคะใครนำไปขายนะรับรองว่าขายดีแน่นอนเลยนะเพื่อนๆสามารถเอาสูตรนี้นะคะไปปรับใช้กันดูที่ร้านได้เลยแล้วก็ขายดียังไงนะสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะและแอนก็จะมีสูตรเด็ดเคล็ดลับความอร่อยมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆทุกวันเลยส่วนใคร request อยากได้เมนูหรือว่าสูตรเครื่องดื่มอะไรกันบ้างนะคะก็สามารถ request มาได้ที่ช่องทาง LINE @centerfrank และแอนก็จะมาทำคลิปดีๆอย่างนี้นะคะมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆทุกคนเลยส่วนวันนี้ขอตัวไปแล้วนะคะไปดื่มด่ำกับชาเขียวเลมอนแล้วก็ชาเขียวนมดีกว่าบอกได้เลยว่าแสนอร่อยมากๆเลยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ